คนที่จะบอกว่าเข้ามาตอนนี้เราจะต้องตี Otteri ให้แตกด้วย สี่สิบ บาทเหรอวะ <laughs> มันจะมันจะคิดแทบจะคิดหนักเหมือนกันนะ
ใช่ เหนื่อยเลย
อืม
ตอนตั้งราคาเนี้ยสนุกมาก เราวางแผนไว้ถึงสามปีห้าปีอะว่าจะทำยังไงให้ไม่มีใครมาแข่งกับเราในช่วงนั้นอะ
มันเป็นกลยุทธ์ราคาที่จริงๆไม่ค่อยได้ยินคนพูดถึงผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนน่ะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ตั้งๆไปก่อนทำๆไปก่อนพอวันหนึ่งมันเจอปัญหามันก็ไปไม่ได้มันมันกลายเป็นเหมือนล็อกตัวเองผมเชื่อว่าหลายคนเป็นพี่คิมวางแผนไว้ล่วงหน้า สามถึงห้า ปีเลยครับว่าราคานี้จะยืนไปเท่าไหร่แข่งกับคู่แข่งยังไง
ใช่ครับ ตัวที่เรากลัวที่สุดเลยคือพวกแบรนด์ใหญ่ๆ มีตังโยนมาทีนึงพันล้าน เปิดทีนึงสี่ห้าร้อยสาขาสบายๆ ตอนนั้นเราตายละ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องทำไงก็ได้ให้ตลาดเนี้ยให้เขารู้สึกว่ามันไม่เซ็กซี่ ให้รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ควรจะต้องลงมือมาทำ
You are listening to THEINSIDER When Secrets Meet Spotlights.
ผม NopPongsatorn และนี่คือ The Insider ย้อนกลับไปตรง Medium Margin เออ Medium Margin ทำไมถึงไม่กลัวคนที่แบบมา
Middle margin อืม
low margin เลยแบบเออตัดราคาเลยนี้
เพราะว่าเราวางแผนไว้สอง step
ครับ
step แรกคือราคาขาย middle margin นั่นคือขายแฟรนไชส์
ครับ
step ที่สองครับคือราคาขายปลีกคือราคาซักผ้า เมื่อก่อนเวลาเขาซักผ้าก็คือ ยี่สิบสามสิบ พี่ตั้งต่ำสุด สี่สิบ
อืม
เพิ่มขึ้นมา สิบ บาท
อ่ะถ้าถ้าคิดเร็วๆเอ้ยลูกค้าที่ไหนจะไปซื้ออ่าฮะ
กับอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติคนที่เขาจะมาแข่งกับพี่
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาตัดราคา Otteri เลย จาก สี่สิบ ลดเหลือ สามสิบ
อ่าฮะ
มันคือลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
อ่าใช่มันก็กลายเป็นว่า โอเคเขาก็ต้องเป็นลดต้นทุนอันอื่นซึ่งมันอาจจะเป็นเครื่องซักผ้าที่คุณภาพไม่ดีพังง่ายเอ่ออีกหลายอย่างเออเฮ้ยธุรกิจที่กลยุทธ์ Medium Margin นี้ โหดใช้ได้เลยนะ
ใช่แล้วพอแบบพอเราตั้งราคาที่สี่สิบอ่ะก็ทำให้คนอ่ะ มาเจอราคาเราที่ตรงเนี้ยสี่สิบเท่ากันที่เป็นคู่แข่งเขาจะกดลงมาต่ำกว่านี้ไม่ได้เพราะถ้าเขากดลงมาต่ำกว่านี้คือกำไรอ่ะยอดขายหายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือมันลดทีละสองบาทไม่ได้ลดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อ่ะมันคือธุรกิจหยอดเหรียญ
อืม
และเหรียญคือเหรียญสิบ เมื่อคุณต้องลดคุณต้องลดทีละสิบบาท
<laughs> โอเค
สิบบาทคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการที่คุณ ลงทุนขนาดนั้นแล้วอ่ะค่าซักแค่สี่สิบต้องมาลดเหลือสามสิบ เจ๊งอันนี้เจ๊งจริง
อืมมันจะกลายเป็นธุรกิจที่เหมือนเหมือนกรีดเลือดตัวเองออก
อืม
ตลอดเวลาดังนั้นในกลยุทธ์นี้เนี่ยคือถ้าจะแข่งคุณต้องแข่งราคาเดียวกับตรงนี้แล้วพี่คิมเป็นแทบจะเรียกว่า
ใช่
first mover การที่จะมาแข่งราคาเดียวกับตรงนี้เมื่อเทียบกับ first mover แล้ว first mover มันก็วินเฮ้ยผมผมชอบมากเลยพี่ประทับใจมาก
ใช่ อันเนี้ยมันต้องมันต้องโหเป็นศิลปะจริงๆคือตอนแรกอะถามว่าเอ้ยเราแก้ pain point ให้เขาชาวบ้านเขาได้ห้าสิบถามว่ามีคนจ่ายไหม
มันก็คงมี
มีใช่
เออ
ไม่สี่สิบ
เออ
ล็อกไว้
ซึ่งก็เลยทำให้
ให้คนที่เขาจะเข้ามาในตลาดที่เป็นคู่แข่งพี่อะแม่งคิดแล้วคิดอีกเดี๋ยวก่อนนะลงทุน
เออ
ล้านหนึ่งเป็นล้านล้านบาทแล้วซักแค่สี่สิบเองเหรอวะ
เออ
เมื่อไหร่มันจะกำไร เมื่อไหร่มันจะคืนทุน
อืม
เขาคิดเร็วไง
ซึ่ง อ่าซึ่งมันเป็นคนละ scenario นะกับกับตอนที่พี่คิมเข้ามาในตลาดเพราะตอนที่พี่คิมเข้ามาตลาดเนี่ยตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ใหญ่มันยังไม่ได้ mass
แทบจะไม่มีเลย
ฉะนั้นในวันที่พี่คิมเข้ามาสี่สิบเนี่ยแล้วแล้วครองตลาดได้เนี่ยอันนี้คือมันมันกินตลาดแล้วมัน win แต่ว่าคนที่จะบอกว่าเข้ามาตอนนี้แล้วจะต้องตี
อืม
Otteri ให้แตกด้วยสี่สิบบาทเหรอวะ <laughs> มันจะมันจะคิดแทบจะคิดหนักเหมือนกันนะ
ใช่เหนื่อยเลยตอนตั้งราคาเนี้ยสนุกมากเพราะว่าแบบเราวางแผนไว้ถึงสามปีห้าปีอะว่าจะทำยังไงให้ไม่มีใครมาแข่งกับเราในช่วงนั้นอะ
อืม พี่คิมผมผมชอบมากมันเป็นกลยุทธ์ราคาที่จริงๆไม่ค่อยได้ยินคนพูดถึง แล้วผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนน่ะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้แล้วพอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ตั้งๆไปก่อนทำทำไปก่อนพอวันหนึ่งมันเจอปัญหามันก็ไปไม่ได้มันมันกลายเป็นเหมือนล็อกตัวเองผมเชื่อว่าหลายคนเป็นพี่คิมวางแผนไว้ล่วงหน้า สามถึงห้า ปีเลยครับว่าราคานี้จะยืนไปเท่าไหร่แข่งกับคู่แข่งยังไง
ใช่ครับ คือประเด็นอะเราอะตอนนั้นนะเรารู้แล้วว่าตลาดเนี้ยในการเข้ามาในตลาดมันไม่ยาก สำหรับคนมีตังค์ตัวที่เรากลัวที่สุดเลยคือพวกแบรนด์ใหญ่ๆที่แบบเฮ้ย
อืม
มีตังค์โยนมาทีนึงพันล้านเปิดทีนึงสี่ห้าร้อยสาขาสบายๆตอนนั้นเราตายละ
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องทำไงก็ได้ให้ตลาดเนี้ยให้เขารู้สึกว่ามันไม่เซ็กซี่ ให้รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ควรจะต้องลงมือมาทำทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยเปิดไปก็เจ๊ง
น่าสนใจมาก น่าสนใจมากซึ่งก็เป็นที่มาของกลยุทธ์เมื่อกี้นี้
ใช่จนกระทั่งเราอะเลี้ยงตัวเองจนใหญ่เป็นปลาใหญ่แล้วอะ เวลาปลาใหญ่มันต่อยมาเราก็ต่อยกลับได้
จนในวันนี้ถ้าปลาใหญ่จะลงมาแข่งกับพี่เนี่ยมันจะไม่ได้คิดแค่ว่าลงไปแล้วมันจะมันจะกำไรหรือจะเจ๊งไหมแต่แล้วฉันจะไปสู้กับไอ้ปลาใหญ่ตัวนี้ที่มันครองตลาดอยู่ยังไง
ช้าละ อ่ะอันนี้เป็น step ที่สอง
หรอยังไงฮะ
ฮะเพราะ step แรกเลยคือเราต้องสร้างตัวเองให้ใหญ่ด้วยตัวเราเองก่อน step ที่สองคือการหา back
อืม
เราถึงต้องมี โอ อาร์ ไง
เออพี่ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับผมไปอ่านประวัติพี่คิมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นประวัติก่อน โอ อาร์ มา
อืม
ไม่ค่อยได้เห็นประวัติพี่คิมหลังจากที่ โอ อาร์ โอ อาร์ นี่คือปตทนะ
ปตทพี
พี ทีทีโออาร์
ทีโออาร์
ลงทุนใน Otteri นะครับเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ครับ
ว่าจากนั้นวางแผนยังไงก่อนก่อนที่จะมีเขาเข้ามา
จริงๆอ่ะเราเหมือนเป็นผู้หญิงเนาะที่ที่คนเขาจะมองว่าปตทมาจีบเรา
อืม
ความจริงคือไม่ใช่นะเราวางแผนจีบเขา
เฮ้ยจริงเหรอเป็นผู้หญิงที่รุกเข้าไปหาผู้ชาย
ใช่แต่เราลุกยังไงให้แบบสวยๆอยู่เอ่อสิ่งที่เราทำก็คือว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้เซ็กซี่ให้ธุรกิจเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไปกับเขาได้ต่อยอดกับเขาได้ทำประโยชน์ให้เขาได้อะไรเงี้ย
ครับ
เราก่อนหน้านี้ที่จะมี โอ อาร์ เข้ามาเรามีหลายคนมากที่เข้ามา approach เราไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ วี ซี เข้ามาประมาณ สามสี่ เจ้า มีเจ้าสัวแบรนด์ใหญ่ๆก็เข้ามาคุย สามสี่ คน ว่าแบบเอ้ยอยากสนใจที่จะแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในตัวของธุรกิจร้านสะดวกซักของ Otteri แต่เราก็รู้สึกว่ามุมหนึ่งอะที่เรา ไม่เลือกแบบนั้นอะเพราะเรา เราตั้งใจจะเลือก โอ อาร์ ตั้งแต่แรกสาเหตุที่เราตั้งใจจะเลือกและเจาะจงว่าต้องเป็น โอ อาร์ ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าหนึ่งคือ โอ อาร์ ไม่ได้เป็น Family Business
ขยายความได้ไหมครับอันนี้น่าสนใจมากเลย
ครับคือ โอ อาร์ ไม่ได้เป็น Family Business แปลว่าหลังจากที่เราเข้ามาแล้วอะทุกคนที่เป็นพนักงานของ โอ อาร์ ทำงาน ตาม role แบบ professional
อ่า
โดยที่ไม่มีเรื่องของ Family
มันไม่ได้มีนายคนหนึ่งหรือมีอากงหรือเฮียคนหนึ่งที่แบบเฮียจะเอาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เอาแล้วไม่ชอบหน้าไม่เอาไม่ใช่อย่างนั้นอ่าฮะ
เข้ามาเกี่ยว ใช่ เขาก็จะมาแบบมีวาระแล้วเขาก็ไป ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่ โอ อาร์ มันเริ่มจากอะไรนะมาจากปตท
ครับ
ปตทจากอะไรมันคือรัฐวิสาหกิจ
อืม
ใครเป็นเจ้าของปตทเขาไล่ขึ้นไปสูงสุดก็คือกระทรวงการคลัง
ก็คลังนะฮะ
อ่า แล้วใครเป็นเจ้าของกระทรวงการคลังมันไม่มี มันก็คือเป็นของแผ่นดิน
อ่าฮะ
อืมเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำงานเพื่อ serve Family ใด Family หนึ่ง
โอเค
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันคือการทำงานแบบเป็น professional คือคนที่เข้ามาทำงานที่ปตทก็คือเป็น
ครับ
professional หมดเลย ในสายงานอาชีพ
อืม
หรือว่าในสายงานณจุดจุดนั้นที่เขารับตำแหน่งอยู่ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยทำงานนี้แล้วสนุก แล้วมันไม่ต้องแบบโดนกดดันว่าสมมติจู่ๆแบบเฮ้ยเปลี่ยนละ เปลี่ยนจากรุ่นรุ่นพ่อเป็นรุ่นลูก
เออแล้วไงขั้วขั้วจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแผนหมดเลย เออแล้วเอาแล้วไงต่ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
โอเค
แต่เขาว่ามี roadmap มาชัดเจนว่า ห้า ปีทำอะไร สิบ ปีทำอะไร สิบห้า ปีเป็นยังไง ยี่สิบ ปีเป็นยังไง อันนี้คือความชัดของบริษัทมหาชนแบบ โอ อาร์
แต่ว่าอันนี้คือเหตุผลว่าเอ่อทำไมพี่ถึงเลือก โอ อาร์ แต่ว่าจริงๆที่น่าสนใจคือทำไมถึงอยากจะมี back เมื่อกี้พี่บอกว่าแผนสองแผนหนึ่งคือเข้าตลาดในประเทศครองความเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้กันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาซึ่งทำสำเร็จละแต่แผนสองบอกผมต้องมี back ทำไมถึงคิดแผนนี้ครับผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ เอส เอ็ม อี หลายคนเนี่ยอยากเป็นเหมือนพี่คิมอะเยอะผมไปโอ้ยไปสอนที่ไหนที่ไหนทุกคลาสก็แบบพี่คิมเป็นไอดอลอย่างงี้เยอะแต่ผมเชื่อว่า ไม่มีคนคิดถึงจุดนี้ว่ะผมเองยังเกือบจะคิดไม่ถึงเลยก็เลยอยากจะฟังเหมือนกัน
ได้ครับ
ทำไมถึงคิดว่าต้องมี back
จริงๆ คือมันไม่ใช่แค่มี back เนาะ
ครับ
มันคือถามว่า ultimate goal ของเราคืออะไร
อืม
ultimate goal ของผมคือไปเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
แต่นั้นมันก็แค่หนึ่งใน milestone เนาะ ใน milestone ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอ่ะ มันคือ purpose ของแบรนด์ purpose ของ Otteri จริงๆ เนี่ยเกิดมาเพื่อ ทำให้คนมีสุขภาพดี โดยเริ่มต้นจากการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด อันนี้คือ purpose ของแบรนด์ แล้วก็เป็นจิตวิญญาณ ของบริษัทนี้ เราเชื่อในเรื่องของการเข้าถึงเสื้อผ้าสะอาด ว่ามันเป็น ปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ที่มันต้องมี อันนี้มันคือแบรนด์ purpose จริงๆ ที่เราตั้งใจจะให้เป็น การมี backup หรือว่าการเข้าไปในตลาดมันคือ goal ในแต่ละ milestone ที่เราจะไป เท่านั้นเอง ทีเนี้ยการเข้าตลาดในประเทศอ่ะมันก็มีหลายท่า ว่าจะเข้าท่าไหน เราก็เลือกตั้งใจว่าจะเข้าท่า ไอ พี โอ
อืม
การจะเข้า ไอ พี โอ ได้อะมันก็จะต้องมีคนมาช่วยเรา และการที่เราจะต้องการที่จะไปขยายต่างประเทศได้ก็ต้องมีคนมาช่วยเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปด้วยตัวเองได้ เราก็ต้องมีคนที่ตัวใหญ่ๆมาคอยพาเราไปณตอนนั้นเนี่ยที่อยากได้เลยก็คือเราต้องการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ
ครับ
เราเริ่มรู้แล้วว่าที่เนี่ย เราเป็น national champion ละ เป้าหมายนั้นละเราลบออกไปจากฝาผนังละ การเป็น national champion
คือมันเคยมีเป้าหมายนี้ประกาศโยนผนังจริงๆอ่า
ใช่ คือเมื่อก่อนอะเราก็เป็นเบอร์ไม่ได้เป็นเบอร์แรกเนาะ
ครับ
มันก็จะมีคนที่แบบเป็นอย่างของที่มาเลเซียเขาก็ขยายเร็วกว่าเราเพราะเขามีทุนมาแล้วเขาขยายวุบๆเร็วๆเลยแล้วเราก็ตามเข้ามาตั้งหลายปีอะไรเงี้ยเราต้องการที่เป็น
ครับ อืม
national champion จนกระทั่งเราเป็นแบบขาด ปัจจุบันตอนนี้มีพันกว่าสาขาละเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้วเพราะงั้นสนามของเราปัจจุบันตอนนี้คือเป็น international เราต้องขยายต่อไปแล้วเราก็เขียนขึ้นมาใหม่ว่าตอนนี้เราจะกลายเป็น global company นะ เราจะเอา mindset เอาจิตวิญญาณของเราเนี่ยขยายไปในทุกๆพื้นที่ ที่มันมีความต้องการเรื่องเสื้อผ้าสะอาด
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปอย่างนั้นได้อะเราไปด้วยตัวคนเดียวอะไม่ได้หรอกสองคนผัวเมียทำได้แค่ไหน มันต้องหาคนเก่งๆมาร่วมทำงาน
อืม
แล้วจะหาเก่งแค่ไหนอะถึงจะพอ ก็หาเก่งที่สุดมาเลยปตท.เองหรือกลุ่มปตท.ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด
ก็น่าจะเรียกว่ามีคนเก่งๆก็อยู่ในนั้นอ่าฮะ
ในตลาดหลักทรัพย์ ใช่ แล้วด้วยความที่ mindset เรามันตรงกัน เป้าหมายมันเหมือนกันก็คือออกไปข้างนอกนะ หาเงินนะแล้วเข้าประเทศออกไปข้างนอกนะหาเงินแล้วเข้าประเทศมาพัฒนาประเทศนะเพราะเรารักประเทศนี้ เราอยากอยู่ที่เนี่ยเราอยากให้ลูกหลานเราเติบโตมาในสังคมที่มันดี
เออเออ เอ้ยใช่พี่ผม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 จริงๆผมชอบเรื่องนี้มากเพราะว่าอย่างผมทำสตาร์ทอัพ
อืม
ตอนคนจะลงทุนเนี่ยจริงๆ วี ซี ทุกคนถามหมดอยู่ย้ายไปจดสิงคโปร์ได้ไหม คือผมว่าพี่โดนถามอยู่แล้วอยู่ย้ายไปจดสิงคโปร์ได้ไหมถ้าจดเสร็จ tax มันศูนย์อ่ะถูกไหม tax แบบก็อยู่นี่ซื้อขายหุ้นกันทีภาษีสามห้าไปจดสิงคโปร์ได้ไหมผมโดนถามตลอดผมแบบ ไม่เอาอ่ะก็อยู่นี่ก็จะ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 โตที่นี่จะเป็น เป็น regional ที่นี่เออเออคือคำว่า
จะให้มันแท็กที่เนี่ย เออ
global company ไม่ได้หมายความว่ากูต้องไปมี headquarter อยู่ซานฟรานคือกูมี
อ่า
headquarter อยู่ไทยแต่กูเป็น global company ผมผมผมตอบเขาอย่างนี้ตลอดนะซึ่งมันก็มี วี ซี บางคนที่ไม่เอาด้วยเพราะเขาก็ concern เรื่อง tax แต่มันก็มี วี ซี หลายคนที่ที่ลงเราในปัจจุบันแหละเพราะเขาเอาเรื่องนี้เอ้ยชอบชอบความคิดนี้เอาเลยซึ่งมันก็มี
อืม
เอ้ยน่าสนใจผมขยายความที่พี่คิมหมายถึงอย่างนี้ได้ไหมฮะ ผมเนี่ยเคย ได้รับโอกาสแล้วกันนะก็จริงๆก็จากนักธุรกิจในประเทศเนี่ยแล้ว ผมก็มีคำหนึ่งที่ผมผมผมพูดกับเขาแล้วเขาก็พูดกับผมผมว่าผมเนี่ยเป็นเป็นมดคนหนึ่งเป็นมดตัวหนึ่งแล้วเราก็คงเป็นมดที่ดีมดที่เก่ง ชาตินี้ถ้าผมทำแบบสุดความสามารถฝันผมไกลแต่ทำสุดความสามารถเนี่ยผมก็จะเป็นมดที่มายืนบนบนอะไรอะบนบนรังมดอะอันนี้คือสุดความสามารถแหละแต่ถ้าเราไปอยู่กับยักษ์มันเราจะเป็นมดที่ที่มองเห็นได้ได้เท่ากับยักษ์ เอ่อส่วนตัวผมเนี่ยก็ถ้าถามว่ามี back ไว้ทำไมทำไมถึงมี back ทำไมถึงไม่ทำเองส่วนตัวผมเนี่ยคำตอบผมคืออันนี้ผมเข้าใจว่าในมุมมองของพี่คิมอาจจะคล้ายๆกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทำไปเป็น global company ได้ไหมคำตอบคือได้แต่ถ้าค่อยๆทำค่อยๆไปพี่คิมอาจจะอายุเจ็ดสิบก่อนก่อนจะเห็นตัวเองเป็น global company แต่ด้วยบอก
อืม
back เนี่ยมันเป็นเหมือน springboard ที่มันอาจจะเห็นได้ในสามปีนี้อาจจะเห็นเป็น global company ได้เลยถูกไหมผมผมเข้าใจถูกไหม
ถูกครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือ barrier to entry ธุรกิจเนี้ยมันต่ำ การที่แบบมีคนมีแบบรวยแบบเป็นล้านๆอ่ะ มีเงินแบบ สองสามร้อยล้านพันล้านอ่ะโยนลงมาทีเดียวแล้วทำอ่ะ ก็สามารถเข้ามาทำได้เลย แต่ทันทีที่
อืม
Otteri
เดี๋ยวว่า
ยืนอยู่บนไหล่ของไอ้ตัวก๊อตจิเนี่ย เขาก็จะแบบมึงกล้านี่ลูกพี่กูอะไรเงี้ย
เออ เออคือถ้าผมจะลงมาแข่งผมจะคิดแล้ว
เออ เออ มันไม่ได้ไปแข่งกับ
<laughs> แข่ง
Otteri นะ เพราะคนที่อยู่ข้างหลัง
เออ
Otteri คือปตทโออาร์
คือกระทรวงการคลังนะ <laughs> แข่งกับคลังไหมใช่ไหม
เออ เออ อะไรเงี้ย
เออคิดหนักละโอเค
เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่แบบมันค่อนข้างสีเขียว
ก็กลายเป็นปิดประตูเลย
อืม
อืมน่าสนใจมากจริงๆแล้วทำธุรกิจกับแฟนทำธุรกิจกับภรรยาเนี่ยมีปัญหากันบ้างไหมครับ
โหมีเยอะ มีตลอด
หรอ
ใช่
แต่พี่ดูเป็นคู่ที่สมพงษ์แล้วก็รักกันแล้วก็ทำธุรกิจมาได้ดีมากเลยนะ
ใช่ครับ จริงๆมันก็ต้องมีแบบ จะบอกว่าไงดี คือช่วงแรกเลยใช่ไหมก็
เป็นแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังแล้วกัน
อ่าฟังกันอะไรเงี้ย เราก็ออกจะสายมูนิดนึงนะ <laughs> ก็คือตอนแรกแต่งงานกันแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดวงจะเป็นยังไง แต่พอเริ่มศึกษาใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาเราดูเนี่ยเราดูปีเกิด วันเกิดเดือนเกิด แล้วก็เวลาเกิด ปีเกิดเนี่ยมันคือปีที่เป็นดวงที่เราบอกว่าเราจะมีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้ไหม ปีเกิดเนี่ยของภรรยาพี่คิมเนี่ยเขาเกิดปีชวด ข
ครับ
องเราเกิดปีฉลู
อืม
พอเนี้ยมันหะกันในภาษาแบบเนี้ยเขาจะบอกว่าแบบเออเนี่ยเป็นดูคู่ที่ดีมากแล้วไปด้วยกันได้ ทีนี้พอมาดูวันเกิดเดือนเกิดอะไรเงี้ยซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานอ่ะ คือมันขัดกันมาก ขัดกันมากคือขัดกันเลย คือแบบถ้าจะทำงานด้วยกันไม่ได้เลย
ครับ
ทีเนี้ยวิธีการที่มันจะทำให้มันแบบไปด้วยกันได้อ่ะ มันต้องแบ่งโลให้ชัดเจน คือพี่เป็นคนคนหนึ่งอะครับ ที่เป็นคนเริ่มต้นจากศูนย์แล้วไปหนึ่งได้เก่งมาก คือด้วยความที่เราเป็นคนมีวิสัยทัศน์เนาะ เราก็จะมองแบบอยู่สูงไง มองไกลใช่ไหม
เกิดขึ้น ครับ
ก็จะเห็นว่า เอ้ย ข้างหน้ามีโอกาสอยู่นะ มี โอเอซิส อยู่นะ
อืม
เราก็ไปสร้างตรงนั้น แล้วก็ไปชี้ แล้วก็ไปชี้ ส่วนพี่โบ๊ะก็คือภรรยาพี่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ทำจากหนึ่งไปเป็นล้านมันเลยแบ่งกันตรงที่ว่าพี่เป็นคนเริ่ม
โอเค
แล้วเขาเป็นคนทำจนมันแบบไปเป็นล้านว่าสิ่งที่เป็นหน้าที่เราก็คือเราก็หาอะไรใหม่ๆทำ
อ่าฮะ
ในขณะเขาเป็นคนที่แบบจัดการทุกอย่างได้ดีมาก เขาจะเป็นคนที่ organize ด้วยความที่แบบจบสายวิทยาศาสตร์มาเรียนวิศวะมาสองใบ มันก็จะมีวิธีการกระบวนการคิดที่มันเป็นแบบเป็นแบบเป็นแผนเป็นแบบเป็นแผน
ครับ
เหมือนทำ พี ดี ซี เอ อยู่ในหัวตลอดเวลาอะไรเงี้ย เพราะเขาจะมีการวางแผนที่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งเราไม่มี เราเป็นพวกสายจินตนาการ
ครับ
เอ้ย มันมีโอกาส แล้วซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ แต่ว่าเราเชื่อว่าโดยเซนส์เราเราเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำอันนี้นะ เดี๋ยวไปทำนี้นะ เดี๋ยวไปทำนี้นะ แล้วเขาก็จะค่อยตามมาเก็บ
อืม
แล้วก็พาฝูง
อืม
น้องๆเนี่ยมาช่วยกันทำ
ผมถามนิดนึงพี่ว่าตอนนี้พี่แบ่งออกไงว่าศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยคือพี่แล้วก็หนึ่งถึงล้านเนี่ยคือภรรยาถูกไหมแต่ผมเชื่อว่าอย่างเช่นทุกคนเองก็ตามในวันที่ทำกับแฟนครั้งแรกอาจจะแบ่งไม่ออกแบบชัดๆแบบขีดเส้นชัดตรงเนี้ยอย่างของพี่เนี่ยขีดเส้นชัดได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยป่ะครับหรือว่าจริงๆทำมาด้วยกันจนเริ่มจับทางกันได้เริ่มรู้แล้วอ๋อฉันคือศูนย์ถึงหนึ่งแล้วเธอคือหนึ่งถึงล้าน
จริงๆมันเริ่มต้นอย่างตัว Otteri เนาะที่เราเริ่มอ่ะพี่เป็นคนเริ่ม และแฟนพี่เป็นคนที่ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อในการที่จะทำธุรกิจเนี่ยแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาก็เลยทำทุกอย่างเพราะเขาเชื่อว่า เขาเชื่อในตัวเรา และอยากที่จะ support เรามันอาจต้องมีความคิดแล้วก็มีความรู้สึกนี้ก่อน ในการที่เป็นชีวิตคู่ข้อดีหนึ่งคือเราจะเรียกว่าแฟนกันทำธุรกิจกันเนี่ยถ้าเอาให้จริงจังอ่ะเอาพูดตรงนะแต่งงานจดทะเบียนก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันยากไง โหเราแค่เป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วเราก็ทำงานด้วยกัน
อ่าฮะ
แล้วแบบอ้าวสุดท้ายเราเลิก
โอเค
เราแบ่งกันยังไง
อ่า
เออมันจะจัดการกันยังไงให้มันเรียบร้อย
ครับ
อืม
มันจะเหมือนมีความใช้คำว่านี้ได้ไหมมันจะเหมือนมีความกักอยู่ คือใช้คำว่าอะไรพอพอจริงอยู่ว่าแต่งงานจดทะเบียนเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยแต่งกับไม่แต่งมันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับผมในประสบการณ์ส่วนตัวผมเองด้วยนะมันต่างเลยเพราะว่าพอ
อ่ะ
แต่งงานไปจดทะเบียนไปแล้วเนี่ยแล้วเวลาที่ทำไปด้วยกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าคือมันมันต้องดูออดายอย่างเดียวละมันมันมันจะไม่มีแบบแทงกั๊กอะว่าแบบเออแล้วถ้าเลิกล่ะคือเรื่องเลิกมันจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราคิด
อ่า ใช่ใช่พอมันแบบเราเราโฟกัสอะ
ครับ
มันก็จะโฟกัสแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าคนที่อยู่ข้างๆเราอะเขาจะเดินไปกับเรา
อืม
อืมด้วยความที่แบบเราแต่งงานกันแล้วเราจดทะเบียนจริงๆอะไรเงี้ย มันจะแบบว่าอันนี้คือการสร้างชีวิตคู่ร่วมกัน
มุมนี้น่าสนใจ
เออมันมากกว่าแค่แบบเรามี partner ไงถ้าเรามี partner บางทีเราบอกว่าณวันจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า interest มันไม่เหมือนกันหรือว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ break up กับ partner
อ่าซึ่งซึ่งจริง
ก็ได้แต่นี่คือภรรยาเนาะมันไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
ครับโอ้ซึ่งจริงมุมนี้ดีมุมนี้ดี